สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้มากินตำบักหุ่งนำกันครับแซ่บๆพุ่นนะพี่น้องเอ้ยมาได้อพี่น้องมากินข้าวนำกันครับ โอ้โหเผ็ดๆเด้อพี่น้องพุ่นนะอู้ยเป็นไงเพียง ได้ไหลบ่พี่น้องคำใหญ่ๆ นี่พี่น้องคำใหญ่ๆเลยมากินนำกันมานี่อุ้ย ตำบักหุ่งนี่เป็นตำบักหุ่งร้านป้าครับ ป้าอยู่ข้างๆร้านนี่แหละแซ่บแซ่บปลาแดกปลานงนง ใส่บักขี้เกียจพร้อมหลายอย่าง นี่มากินนำกันพุ่นคำบักใหญ่ ปลาแดกจะเป็นปลาแดกต้มครับ จะเป็นปลาแดกต้ม ปลาแดกต้มเองเท่าไดบุปลาแดกมันก็นัวนัวเด้พี่น้องพุ่นน่ะเห็นบ่ นี่ใส่ข้าวปุ้นใส่เส้นหมูน้ำจักหน่อย อืม มาเลยมากินสู่พี่สู่น้องเบิ่งหั่นเด้ ว่ามันแซ่บอีหลี อันนี้เขาเอิ้นไอ้บ้านเขาเอิ้นตำบักหุ่ง ทางไทยเพิ่นเอิ้นส้มตำนะพี่น้องตำปูปลาร้าเนาะ พุ่นน่ะโอ้ยเป็นตาแซ่บน้ำปลาแดกเพิ่นก็หอมหอมหอมบักนาว นี่ก็บักบักบักนาวบักนาวแป้นมะนาวแป้นนครปฐมพร้อมหอม เด็ดอีหลีพี่น้องนี่ มื้อนี้ก็เลยได้มีโอกาสมากินให้พี่ให้น้องเบิ่ง พี่น้องอยากอยากได้กินนำซั่นเด้ เออเดี๋ยว ก็สิว่ากินอ้างอีกก็บ่ได้อ้างได้หยังดอก นี่มาเอากินจักคำเบิ่งบัดนี้ อืม อืม มาพี่น้องมา ตำบักหุ่งคำใหญ่ๆยามเที่ยงครับ อืม ตัว อืม เผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ดสะเอื้อเลยครับ โอ้โห ถ้าจะกินให้พี่น้องเบิ่งก็สิ บ่ทันแล้วล่ะก็สิได้กินน้ำครับ เผ็ดเผ็ดเผ็ด อืม อืม จบคลิปบ่ได้จบคลิปบ่ได้ กินกินแต่ข้าวปุ้นดอกบัดนี้กินบ่หุ่งบ่ได้เผ็ด อืม แต่ซุ่มเขากินบักพริกได้หลายเขาเขากินได้ปะ พี่น้อง บอกข่อยนะ ขึ้นเข้าไปคำเดียวเงี้ยออกเบิดโตได้แบบนี้ จังพี่น้อง โอ้ขออนุญาตไปกินน้ำจะผ่านกันเด้อเผ็ดหลายเผ็ดหลาย